แถมนี่ล่ะ คนผู้บ่งามหนึ่งจะมาแถมนิดหน่อย
ให้ภาพบรรยาย
เดี๋ยวไปจับซอย
พอดีแล้วแม่สิไล่หนี
กันบ่ยังบ่
เป็นมันดีละดีละ
ป้าป้า
แม่เอาไปแล้ว มันห่วงแล้วมันห่วงแล้ว
สามถุงบ่
เอาสาม
ยังหาอยู่ยังหาอยู่
แม่ไว้จ้าแบบนี้แม่จ้า
จะไปจับใส่กันเลย ขอคิดด้วยดีเด้อ
ว่าเมาเบิดให้เล่าน่ะสองสองร้อยไหม ว่าซื้อถุงหมดไหม
แม่ออกไปละออกไปละ ออกไป
คนไม่ผิดไปเที่ยวเรื่องก็ถูก
ช่วงสายๆตลาดล้านดอกจานพี่น้อง มีทั่ว อปต มาเที่ยว มา ทัศนศึกษาหรือว่ามาศึกษาดูงาน
อันถุงยังถุงนึงแม่มพี่
ฟังของ
ตัวก็สิเอาถุงนึงบ่มันบ่พอบ่ค่ะบ่พอก็ให้ป้าเอาโลดนี่เด้มันสิพออยู่ดอก
มาให้ถุงนึงนั่น
เออเอาถุงพุ่นก็ได้ เอาน้ำเค็ม
มันหกตัวลอย
อ้ายมึงดิล่ะ
ลอยตัวลอยเจ้า
คนนี้แถมแล้วบ่
ภาพบรรยายครับโอ้ผู้สาวขายหมดเลยเว้ย ขายทรงหมดแล้วเรียบร้อย
นี่ผู้เดียวก็พ่อตายแล้วนะเจ้าละ
ร้อยต่อร้อยยี่สิบ
จับมาถึงว่าก็นั่งคนคิดมาละ
วิถีของพ่อค้าแม่ขายครับทางพุ่นขายลำไย ทางพุ่นขายลำไย หน่อไม้ก็มี โอ้ผักขา อืม ผักขาอย่างงามเลย หอมห่วยๆเลยว่ะ หอมห่วยๆเลย ถั่วต้ม แดดไม่อยากพี่แดดแดดได้ไหม ยับเข้าห่มนะ ยับเข้าห่มยับเข้าห่ม แดดแดดแดด ลูกค้าก็ยืนรอนับซอยก็มีพี่น้อง เป็นขี้โปม ของหายาก สินค้าหลายหลาก ตลาดลานดอกจานด้านในแห่งหลายครับ มีกิโลกิโปมมีต่อ ลังต่อลังแตน อืม เพิ่นกำลังนับ ร้อยตัวต่อร้อยยี่สิบครับผม บางเจ้าขายร้อยเศร้า
ตั้งคุณร้อยสาม
แบบนี้ราคามีมีติดบ่ได้
เท่านี้ถูกสุดเท่านี้ถูกสุด เท่านี้ถูกสุด
โตล่มโตตายกับหัวแหลม
เอาหาที่ผม
ตัวนี้โตตัวแล้ว
เอาตรงนี้ครับ เดี๋ยวเขาจะถ่ายผมนะครับ
จะเอาจะเอา
เทศบาลตำบล เขมราฐ ติดฝั่งโขงพี่น้อง เบิ่งผู้สาวเพิ่น
มันน่ะบ่เอาเบิดห้าร้อยห้าสิบเจ้านั่น
มันเทียน
ได้เฮ็ดสี่จานได้เฮ็ดสี่จาน
เป็นมันเทียน
ลดแล้วร้อย
อยู่ในป่าในดง
บ่บ่มันมันเขาก็มันเขาก็ออก มันเขาก็ออกมาเลย
มาหยังเจ๊จะมาหยังเจ๊มาซื้อหยัง ตลาดลานดอกจานลูกค้ากำลังเข้ามา
ปูน่ะบ่โลละร้อยจ้า
คนอยู่ในป่าก็มีพี่น้อง ในป่าก็ยังอยู่
สามร้อยห้าสิบ
เฮ็ดคน
กระปูนี่โลร้อยเดียว แถมตัวนี้ให้เจ้ามันบ่แม่นว่ามันอันนั้นดอกมันมันแบบว่ามันอันมันติดหากไหม
มันแก่บ่
บ่บ่บ่ได้แก่น่ะ
มันเป็นอะไรแบบนี้รสชาติมันสิกัน
มันก็คือกันต่างแต่ว่าเขาสีบ่งามซื่อๆเออ
มันเกิดอยู่หักมันเงาไหม
เงาไหมเลยหากไหมเน่าค่ะแบบเดียวกัน
ก็เลยสีบ่สวย
เจ้า
มันอันนี้ เอามันนี่ค่ะเอาปูน้ำน่ะ
เอาเพิ่นแม่เจ้ เพิ่นสิเอาเพิ่นสิซอยเจ้าแล้วนั่นเหมาแล้ว
จ้า เอาหาเจ้า
มันของพื้นบ้านของหากินยาก นี่น้องงัวครับน้องงัว ใหม่ๆ
ป้า จับให้เฮาเนี่ย
น้องงัวใหม่ๆ
เฮาสิจมใส่ เออแม่นอยู่เฮาใส่ถุงนี่แหละก็จัง
หมากไข่ รอบห้าสิบปีผู้ใดบ่เคยกินหมากไข่พี่น้องเคยไปสมัยก่อนไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนี่ว้ายพี่น้องแซ่บเด้นะหมากไข่นี่ แซ่บหวานมันครับหมากไข่ สุกถุงละสี่สิบบาท กิโลหนึ่งสี่สิบบาท เห็ดปวกก็มีตัวเนี่ย เห็ดปวกก็หลงเหลืออยู่นะครับ เห็ดปวกก็หลงเหลืออยู่สองกระทง สองกระทงสองกระทง มื้อนี้บ่มีโอนบ่เจ้
อัน ลูกค้าบ่ทันได้อันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม เป็นจั่งซั้น
เดี๋ยวเพิ่นอันนั้น
จะได้เงินเข้าฮะ ขอบคุณครับให้ผมบ่
ค่ะปล่อยค่ะขอบ
ขอบคุณครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณหลายๆเด้อเพิ่นให้มาพี่น้อง แม่ค้าให้มา ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณมากๆ <laughs> เพิ่นเจ้เพิ่นให้ ขอบคุณหลายๆ กินกล้วยบ่เจ้ กินบ่เจ้กล้วย
โอ้ยลิงนะเนี่ยสวย
บ่เพิ่นนะเพิ่นให้มาเพิ่นให้มา ผู้บ่าวห่มเซิงเมื่อกี้สับลาบอยู่
เออผู้บ่าวบอกไอ้หลายหนึ่ง
ห่มเซิงเบิดพอดีเลยบ่
เบิดโอ้ยผู้น่าเก็บออกกับบักหลายหนึ่ง
ผู้บ่าวห่มเซิงเพิ่น
เจ๊เอ้ย
อือห่มเซิง
ผู้บ่าวข่อยว่าพี่ผู้บ่าว
ห่มเซิงแม่ค้า
ก็ได้ ก็มีแต่ผู้บ่าวอีหลีเลยแต่มาสื่อกันหลาย
เห็นผู้สาวงาม
ผู้บ่าว ผู้บ่าวเรือหน่อย
เห็นผู้สาวงามเสียดอกมาห่มเซิง
บ่อัน เมื่อกี้อันลูกค้าเมื่อกี้นี่ละมาเลยได้ตอนเช้า คุณพี่คุณพี่ที่เราอันนี้
อ๋อ สองคนนั่นบ่
คุณพี่แม่เราว่าเดี๋ยวอัน
เออ
เลิก การเนี่ยเลิกเฮ็ดเวียกอีหยังเนี่ยแล้วว่า เขามาค่ะ
อ๋อแสดงว่าเพิ่นไปเอิ้นหมู่มาเด้อนั่นเอิ้นผัวมาเพิ่นมานำกัน
แม่
มานำกันเด้อนั่น
เออมาแล้วกับมาสีเด้อแล้วอ่ะ
ข้อยก็ว่าเห็นเห็นหน้ากันอยู่
โอ้โหจำแล้วได้มาเช้านี่แล้วว่าเมื่อง่ายอยู่บ่แล้วว่า
บ่
เมื่อง่ายแล้ว
อันคนรอจำง่ายนะเจ้าคนรอจำง่ายนะ
ผมเป็นคนเรา นี่อัน พี่ผู้หญิงอันเด้
บ่
เนี่ย
อันนี้เป็นแม่ค้าสาวสวยครับผม เว้านัวหัวม่วน
อันเก้าร้อย
สาวฝั่งซ้าย
พันหนึ่งว่าจะไม่
ว่าหั้นบ่ คราวเดียว
พันหนึ่ง แต่ว่ามาถ่ายคลิป
ถ่ายอะถ่ายอยู่ลักถ่ายเพราะย้านเขาว่า เห็นหน้าเขา
อ๋อกับว่าให้เห็นหน้า
แม่นบ่เห็นดอก
โอ้ย อาเจ๊ ไปซาแล้วบาน
หาทุนอันอันพากันหายนั่นพันสองนั่น
เอานี่
<laughs> ทุนพันสองหางพันสอง
เงินเสียนั่น นี่มันเสียไปใส่พันสอง
เห็นเราไปทุนมันนะ
ครับประจำและสี่กิโลนะ
เห็นเราไปทุนเห็นเราไป
มันเป็นคนตัดขา
ได้เราไปทุนเจ ได้ทุนแล้วบ่ เอานะครับ
เอออยู่แล้วคนนี้นะมันบ่ได้ขาด
ได้ทุนแล้วลอยพี่น้อง
มันตายบ่หลายเนาะแต่มันตาย
ทั้งคาเรือคาแพร่คาตอหม้อมาจากฝั่งลาว ขอบคุณเพื่อนๆที่เขามาชมเขามาติดตาม เขามาเบิงไหล นะครับคลิปสวยๆ เอ่อภูดิศพาเลาะช่องน้อยๆฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับเด้อครับผมขอบคุณมากครับ บ๊ายบายนะบ๊ายบายนะ